อยากมีคู่ครองอยู่กันไปตลอดไหม อยากอยู่กันไปตลอดมี4อย่างนะ ต้องทำให้เสมอกัน1ศรัทธาเธอต้องเสมอกันนะ2จาคะเธอต้องเสมอกันการเสียสละ3ศีลเธอต้องเสมอกันนะข้อปฏิบัติทางกายวาจา4ปัญญาเธอต้องเสมอกันนะแล้วเธอจะอยู่ด้วยกันได้ทั้งในภพนี้และภพหน้า เพราะถ้าโยมรักษาศีลดีดีแต่สามีฆ่ากินเหล้า เมาสุราอาละวาดโหไปกันคนละภพแล้วโยมตายไปเป็นเทวดานะเป็นหญิงเทวดาไอ้นั่นกลายไปเป็นชายผีนะ พระเจ้าบอกว่าชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดา ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผี ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดามีหมดเลยในโลกนี้นะ เอาศีลนี่แหละเป็นเกณฑ์ถ้าศีลไม่ดีเนี่ยโยมนั่นแหละผีแล้วนั่นนะนั่นนะนะระวังอย่าจูงอย่าให้เขาจูงเราไปเราต้องจูงเขาขึ้นมาโยม นะ เพราะนั้น เราต้องมีกำลังให้มั่นอยู่กับคนไม่ดีโยมต้องสร้างความดีเยอะๆแล้วดึงเขาขึ้นมาให้ได้อย่าให้เขาดึงเราลงไป ได้ไหมเดี๋ยวมันจะเป็นผีทั้งคู่นะ แย่เลยทีนี้ตัวใครตัวมันนะ ดิฉันมีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง เธอรักสามีมากแต่สามีไปมีบ้านเล็ก แสดงว่าบ้านเราใหญ่กว่านะ ไม่เป็นไรโยมสบายใจได้แล้วนะ เธอทุกข์จนคิดฆ่าตัวตาย ดิฉัน คิดฆ่าตัวตายยังไม่ได้ฆ่าใช่ไหมไม่เป็นไร นะอย่าเพิ่งฆ่าบอกใจเย็นๆมาฟังธรรมะก่อนนะ ดิฉันอยากได้คำสอน ของพระคุณเจ้าไปฝากเธอขอพระคุณเจ้าช่วยชี้ทางด้วยค่ะ โอ้ย อย่าเพิ่งฆ่าตัวตายโยม ก็บอกแล้วไงโยมต้องการให้สามีมาอยู่อย่างเดิมใช่ไหม โยมทำยังไงรู้ไหม มีใครรู้บ้าง พระเจ้าบอกเธอปรารถนาสิ่งใด ต้องการให้คนรักใช่ไหม เธอทำสมาธิให้มาก เห็นนะเธอทำศีลให้ดีไม่เหินห่างจากสมาธิไม่เหินห่างจากฌาน ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา ให้สุญญาคารวัตงอกงามเกิดเธอทำสี่อย่างนี้นะ เธอหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด เธอจะสำเร็จสมความปรารถนาในสิ่งนั้นเห็นไหมว่าพระศาสดาบอกเหตุของการสำเร็จในสิ่งนั้นๆไว้ทุกเรื่อง โยมอยากจะได้อะไรเอกลาภปัจจัยทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศ ทำตรงนี้4อย่างหรือทำอะไรอิทธิบาท4ฉันทะต้องมีความพอใจวิริยะความเพียรจิตตะใจจดจ่อวิมังสาปัญญาใคร่ครวญ ในเรื่องนั้น อิทธิบาทสี่ เป็นธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จ เข้าใจไหม องคุณเพื่อให้เกิดความสำเร็จโยมสำเร็จแน่นอน เพราะฉะนั้นโยมฝากไปบอกเขาเลยนะ อยู่บ้านสบายๆอยากไปไหนไปนะปล่อยสามีไปไปให้พอไปให้ไกลเดี๋ยวมันหมุนวนกลับมาเอง เป็นมุมแมลงวนแวบกลับมาใช่ไหม ไปให้มันหายสงสัย โยมยิ่งสร้างบารมีมากเท่าไหร่ ไอ้คนที่เป็นศัตรูกับโยมยิ่งพ่ายแพ้มากขึ้นเท่านั้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ มันจะแพ้บุญวาสนาบารมีของโยมเอง โยมอธิษฐานอะไรอธิษฐานขึ้นหมดโยมจะอธิษฐานขึ้นโยมต้องศีลดีคือกายวาจาดีสองจิตโยมต้องตั้งมั่น สามโยมต้องมีวิปัสสนาคือเห็นอนิจจังความไม่เที่ยง สี่โยมต้องวิเวกหลีกเร้นบ้าง เขาไปแล้วใช่ไหมโอ้โหบ้านว่างสบายเลยฉันนั่งสมาธิ เดี๋ยววันดีคืนดีกลับมาเองโยมเพราะถ้าสามีกลับมาโยมจะงงนะเฮ้ยเขาฉันนั่งสมาธิเฉยมันกลับมาได้ยังไงวะเนี่ย ปรากฏว่าอ๋อทะเลาะกับแฟนใหม่ใช่ไหม เนี่ย สะดุดขาตัวเองตกม้าตายเองใช่ไหม อยู่ได้ไม่นานหรอกคนทำผิดศีลห้าใช่ไหม เดี๋ยวเขาก็วนกลับมาโอ้แฟนเราดีดีเนาะ ไปไหนมาไหนก็ไม่เคยบ่นไม่เคยว่าเลยโอ้แฟนเราดีที่สุดเลยไม่มีคดีแฟนเราอีกแล้วกลับมาหาแฟนเราดีกว่านะ กลับมาเองโยมเอาความดีชนะความไม่ดี ไม่ต้องไปตะลอนตะลอนขับรถเที่ยวหาด่าว่าโอ้โหกระเหมิงตึงอะไรเขาเสียหัวเสียหัวนอนหลับสบายๆนั่งสมาธินะรักษาศีลให้ดีทำบุญทำทานไปอยู่บ้านดูแลบ้านช่องให้ดีนะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้ดีเดี๋ยวทุกอย่างเรียบร้อยเองโยมเอาความดีชนะความไม่ดีสิเดี๋ยวทุกอย่างดีเอง โยมเชื่อได้เลย นะและโยมไม่ได้ทำตามอาตมานะโยมทำตามพระศาสดาแนะนำไว้พอพระเจ้าบอกเธอปรารถนาอะไร จะได้ตามนั้นถ้าโยมทำสี่อย่างนี้ใช่ไหม ไปลองดูเนาะสบายใจแล้วนะ